คืออะไรครับอาจารย์ยุทธที่เดิน
ครับเป็นการเดินตีแปลงครับหรือเดินแปลง
ครับผม
นะครับ
เป็นการ
เช็คพื้นที่นะครับของสนามแข่งขันหรือสนามต่อสู้ครับว่ามีหลุมมีบ่อหรือไม่
ใช่ครับ และนี่ครับผมคือการย่างสามขุมครับ
ครับและพร้อมที่จะเข้าต่อสู้แล้ว
มาดูคู่แรกกันตีโอ้โหมันทีไปแล้ว
ไอ้นี่มันตีมันทีพี่มันทีน้องแล้วทีไม่เกรงใจไอ้นี่ไป
ไอตัวเล็ก มันหลบได้ตีมันตามเข้าไปทางหลัง
กอดแย่งข้าวกันทำไมตีตีตีตัดไว้ที่หัวว้ายหลบฟันเตะโอ้ยเสียงดังเสียงอึ๊บวับโอ้ย
โอ้โหมันเตะหลังแตบ โอ้โห
ล้มไม่เกรงใจพี่มาเลยเอาละตอนนี้จดจดจ้องจ้องมองตีเลยตีตี
มาแล้ว มันได้ลุก
ตีวันว้ายหลบหัวตีเอามันตีกลับมา
หลบได้มันตี ตีโอ้โหดูแรงด้วยตัวแค่นี้มันเตะก็แล้วโอ้ย
ว้าย ตัวแค่นี้แตกโอ้ยเห็นแล้วจุกนะ
เจ็บแทนเลยฮะ
เจ็บแทนนะวันนี้
เฮ้ยไม่เจ็บฮะไม่เจ็บดูเด็กแล้ว
ตีเฮ้ยจับ
ตาหัวตาดี
ว้ายเจ้าโอ้ย
โอ้ ย
ตีอ๋อลบโอ้ยเกือบโดนคอทีบกระเด็น ตีไม่หยุดโอ้ยตัวเล็กแค่นี้ เล็กแบบพริกขี้หนูตีฟันตัดไปที่หัว
เฮ้ยยังไงแทงหน้า
ตัดไปที่คอกระโดด
มาแล้วเตะก็โอ้
โอ้เตะก้านคอล้มไปแล้วฮะ
ย ยิงยิงนี่ถ้าตัวเล็กกว่านี้นี่เตะข้ามไปเลยฮะดีนะตัวเท่ากันใกล้ๆกัน
ครับผม ตีปาดตีโดดโอ้ยไม่ยุบไม่ยอมฮะจังหวะนี้
มาแล้ว แทงหน้าหลบมาโอ้ย
ฟัน โอ้ยจระเข้ฟาดหางครับเขาคอได้แบ็คคิก
โอ้ลูกนี้
ตีตีตี ทีโอ้ระวังตกเวทีหนุ่มเอ้า
ทีบระวังตกเวทีลูก
โอ้
โอ้
ยตีที่ท้องโอ้ยไม่เกรงใจน้องมันเลย
ย โอ้ ย โอ้ยมันเอาคืนแล้ว
ยังไงครับ
พี่มันวิ่ง
โอ้
โอ้ย
ยตีกระบี่สั่นแล้วคูก้า
และนี่คือลูกหลานเยาวชน
พานำนะครับนักกีฬากระบี่กระบองของเราเนี่ยครับไปเข้าร่วมการแข่งขันครับในรายการนะครับชิงแชมป์ชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ
นักกีฬาของเราครับ ครับผม
ก็เมื่อวานนี้ครับเด็กๆเราครับก็ได้รับรางวัลมาครับเป็น
ใช่ครับ
สองเหรียญทอง
สองเหรียญทองครับ
นะครับผมแล้วก็สามเหรียญเงิน
สามเหรียญเงินโอ้โหสุดยอดมาก
ครับผมอันนี้รุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับ
ไม่เกินสิบแปด
ใช่ครับแล้ววันนี้ครับก็ เพิ่งไปแข่งขันมาครับในรุ่นของประชาประชาชนทั่วไปนะครับ
แข่งของรุ่นประชาชนมา ไอคนไปแข่งนี่มันเก่งจริงๆผมเองครับ
ใช่ฮะใครแข่งนะเนี่ย ครับผมก็วันนี้ก็เพิ่งได้รับรางวัลครับชนะเลิศนะครับได้รับเหรียญทองมาสองเหรียญครับลงสองรายการ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ถือว่าเหมามาครับ
ใช่ครับ
จริงๆจะแข่งครบห้าอาวุธเลยที่เขาจัดแต่ว่ามีงานที่กาชาดก็เลยต้องรีบมาก่อน
ครับ ใช่เพราะเราอยากจะครับนำวิชากระบี่กระบองครับมาให้ทุกๆท่านได้ดู
ใช่มาเผยแพร่ให้กับทุกทุกท่านนะครับผมว่ากระบี่กระบองที่เรียนกันเนี่ยแล้วนำมาใช้จริงๆเนี่ยเป็นยังไง
นะครับว่า ใช่ครับ ใช่ครับผมฟูก้า
และอาวุธดาบสองมือครับผมก็มีบรรจุในหลักสูตรของ กรมพละศึกษาเช่นเดียวกันในวิชาพละ
ครับ เรียนตอนไหนฮะ
นั่นคือ เรียนตอนม สามนั่นเองครับ
มสามอ๋อ
ก็จะเห็นว่ามหนึ่งเนี่ยเล่นกระบี่เล่นมือเดียวมาแล้ว
ครับ
มสองนี่ได้พักปีหนึ่ง
พักปีหนึ่ง
พอขึ้นมสามมา level up จับสองมือเลยทีนี้
อ๋อ
ซึ่งน้องสองคนนี้ครับเช่นเดียวกันครับฝึกซ้อมมาทั้งหมดประมาณสี่เดือนครับก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าชมรมมา
ครับผม
คู่นี้ครับไปแข่งเมื่อวาน นะครับ
เมื่อวานฮะ
ก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วยเป็นรางวัลอะไรครับอาจารย์ยุทธ
ใช่ครับ เป็นรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผม
อ่า เหรียญเงิน
เหรียญเงินครับก็ถือว่าเป็นสนามแรกก็คือสุดยอดแล้ว
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ
มีแข่งทั้งหมด สิบแปดทีม
สิบแปดทีมโอ้เยอะมาก
นะ ใช่ครับแล้วเราได้เหรียญผมล้อเล่นนะไม่ถึง
นะครับ
แล้วเราได้เหรียญเงินนะครับ
ประมาณประมาณสี่ถึงห้า ทีมนะครับกระบี่กระบองมีการแข่งขันในแต่ละประเภทอาวุธนะครับ
อ่าใช่ครับ ใช่
ครับผม
และนี่ครับก็จะเห็นลักษณะการเดินเฉียงสลับฟันปลาเช่นเดียวกัน
ใช่ครับในอาวุธดาบสองมือครับครูก้าเช่นเดียวกันกับกระบี่ครับและทุกๆอาวุธจะมีไม้รำด้วยกันทั้งหมดสิบสองไม้รำใช่
ครับ อ่า สิบสองไม้ลำครับผมความ
ที่ท่านเห็นนี้ครับเป็นไม้รำกากบาทและไม้รำแบก
แบกครับผม
ใช่ครับ
คนหนึ่งจะทำเป็นกากบาทครับอีกหนึ่งคนจะทำท่าเป็นแบกอยู่จะเห็นว่าเอาไว้ที่หลังหนึ่งข้าง
ครับผม
นั่นเองครับ ซึ่งท่านสามารถอยากรู้เพิ่มเติมครับผมสามารถไปค้นหาความรู้เพิ่มเติมต่อเองได้นะครับเป็นวิชาที่มีสอนทั่วประเทศอยู่แล้วครับผม
ใช่ ได้ ใช่ครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่ารับชมแล้วอยากจะเรียนวิชากระบี่บองกับพวกเราฮะ
ใช่ครับ ให้ส่งลูกส่งหลานเพศชายของท่านนะครับ
ส่งลูกส่งหลาน ครับผม
มาเรียนที่โรงเรียนวัดราชบพิตรนั่นเองครับผมเพศหญิงไม่ได้ครับ
เพศหญิงได้ไหมครับ ทำไมฮะ
โรงเรียนเราชายล้วนครับ
อ๋อเรียนชายล้วน
ใช่ครับชายล้วนเพศชายมาเท่านั้นนะฮะ
ครับ ครับเรียนเสียตังค์ไหมฮะเรียน
เรียนเสียตังค์ครับเสียตังค์เหมือนเดิมครับ
เรียนกระบี่บองนะ
อ่าอ๋อเสียกระบี่บองเราไม่เสียตังค์ครับ
ไม่เสียแต่เราเสียค่าเทอม
ใช่เราเสียค่าเทอมปกตินะครับ
ใช่ครับมาแต่ตัวครับอยู่ที่
ทัวร์ยกแก๊งเลยครับ
อยู่นี่ครับเอาความรู้เอาวิชาไปนะครับเราเต็มใจและพร้อมที่จะนะครับมอบให้กับเยาวชนไทยอยู่แล้วนะครับครูก้าไอ้ครูก้ากล่องด้านหน้าคืออะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ อุ้ยเห็นกล่องพลาสติก
ครับ
ขาวๆมีสติกเกอร์กาชาดติด
ครับผม
น่าจะให้ร่วมช่วยบริจาคสำหรับ
อ๋อ
สภากาชาดไทย
ครับกาชาดช่วยเรา
ครับ เราช่วยกาชาดครับ
อ๋อครับผม
ผมเพิ่งอ่านเมื่อกี้เลยส่งกระดาษมานะครับซึ่งถ้าพี่น้องคนไหนถูกใจนะครับคุณพ่อคุณแม่ถูกใจ
ครับ ครับ
ช่วยรบกวนสนับสนุนครับผมสภากาชาดไทยด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครูก้าเสื่อตรงนี้นั่งได้ไหม
อ่า ไม่ได้ครับอ๋อนั่งได้ครับ
นั่งได้ครับ <laughs> ก็นะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับบางทีท่านยืนเนี่ยอาจจะเมื่อยอาจจะเหนื่อยนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญท่านมานั่งตรงบริเวณเสื่อด้านหน้าได้นะครับเพื่อ
ได้ครับ ครับ ใช่ หนึ่งกับมสองตีกันแล้วเรามาดูมสาม
ครับอันนี้แหละมสาม
อ่าดูความเก่าที่มีมากขึ้นครับ
ครับผม
พูดพูดใส่ไปเยอะหัวใจเต้นตุบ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 แล้วตอนนี้ มองหน้ากันแล้วฮะ ดูลีลาครับผมอยากให้จับตาดูครับไม่อยากให้คลาดสายตาเลย
ครับผม
ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดตาใครจะกระพริบให้เอานิ้วถ่างไว้นะฮะคู่นี้
ครับ อย่างนี้ฮะอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับผม
นะ
มันมาแล้วครับ
จดจดจ้องจ้องเอาแล้วฮะมัน
มาแล้วโอ้โหทีไปแล้วไอ้มสามครับ
ตีทีโอ้ยมาถึงก็โดนทีเลย ตีตีอ้ายชะไอ้จะตีไปที่โอ
ไปไปโอ้ย
้ ยเตะเสียงดังฟังชัดนะไม่
กดซาวครับกดซาวเมื่อกี้กดซาว
ไม่เกรงใจเลยฮะ
ตัดแล้วมัน
ตีโอ้ยเฮ้ยจับตีตีตีหลายจับตีปัดหวายไปที่หน้า
เอา มา
หัว
มาแล้วเตะไปโอ้โหล้มทั้งยืนลิ้นปี่ฮะ
เกี่ยวมาโอ้ยเตะไปที่ลิ้นคุย ลิ้นปีฮะ
ล้มทั้งยืนนะลูกนี้
นึกว่าจะไปแก้ให้ซะแล้วโดนตีเอ้าตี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 ตัดหัวเอาไปตัดหัวตึงทีบไปที่โอ้โหเข้าไปที่วัดทาง
มาแล้ว รับ ทีคืนโอ้โห
จุ่มบนล่างล่างบนปัดฟาดหางไม่
ฟาดหางเขาไม่ได้แบ็คคิกโดนเตะก้านค้อโอ้โห
โอ เตะก้านคอโอ้ จดจดจ้องจ้องไม่มีใครยอมใครยังไงต่อไปตีเอ้าตีเอ้า
มาครับ หลบได้ปาดคอโอ้โหไม่โดนมันเอาแล้วไล่เข้าไปยังไงตัดหัวเฮ้ยโดนที
โอ้โหโดนทีออกมาอีกแล้ว
มันหันมาปากยังไงโอ้ยเข้าไปที่ท้องโอ้ยแต่วันคืนเพื่อนกันตีกันอย่าอย่าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเกือบโดนมันโอ้โหเข้าไปที่ท้อง โอ้ย
ตายตายไหมโอ้ย
โอ้
ที่แล้วตอนมสามจนตอนนี้ครับท้าประลองกับรุ่นพี่ครับผมดำทอง นะครับน้องพีครับผมพี่พีอยู่มห้านั่นเองครับ
ครับ
ก็มาดูครับพี่กับน้องเอ๋อมันทีไปแล้ว
ตีตีไอ้พี่มันตีมาดูเสียงโล
ดูครับโล่ครับทั้งลุกทั้งรับในเวลาเดียวกันครับเตะเข้าไปต่ำ
วิธีการใช้โล่ยังไง ตี
เฮ้ยยังไงลบได้เอ้ยเตะเข้าไปแล้ว
เอ้ยจะ โอ้ย ไอ้เกี่ยวมันได้โอ้
เตะโอ้ย
ยเข้าไปที่กลางคอโอ้เมื่อกี้ลูกกระเดือกแทบสั่นนะ มองครับจดจดจ้องจ้องไอ้น้องมันจะกระโดดตีเอ้าเฮ้ยตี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 ไอ้จ้าเฮ้ยต่อไล่
ดูว่ามันตีไปแล้วใส่ไป ตี ตีตี
ตีตีเอาตีไปเดียว
ตี เฮ้ยกันได้ทีนั่นแหละ
จอยลงว้าจบทีบเอากระโดดตีจับเฮ้ยตีไล่ตีจั่วบนล่างจ้าจ้าจ้าเฮ้ยปัดไอ้จ้าแทง
ตี มาแล้ว เฮ้ยขาระวัง แทงมาเฮ้ยทำปาดหางไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยไม่หยุดเฮ้ยตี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 
มาแล้วมันยังไม่จบไอ้
บนจั่วจั่ว
ตัว
ตัดหัวทีบที่หลังปาดท้องที่ท้องเข้าไปที่
ตัด ที ระวังไม่ลง โอ้ยเตะก้านคอโอ้ย
โอ้ย โดนก้านคอถึงสองที่โอ้นี่มันตายยากจริง
ไอ้นี่มันอึดเว้ย
พี่มัน พี่มันแข็งตีเฮ้ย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 ตีเฮ้ยจ้าว้ายจ้า
ไอ้ไอ้ หลบได้ว้าย
ว้ายว้ายว้ายตีเฮ้ยตีตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออไอ้ยังไงไล่ไปเอ้ยจะปะเฮ้ยมองหน้าสาว
ตีโอ้ย
จะโอ้ ย
เฮ้ย
โอ้ยรุ่นพี่มันตี ตัด
โอ
ทุกเข้าไป้นี่ฮัลโหลครับประโยชน์ทั้งลุกทั้งรับในเวลาเดียวกันนะโอ้โห
ย นี่ไอ้โล่มันใช้แบบนี้ โลมันใช้แบบนี้โอ้โห ตายตายโอ้เหนื่อย
ขอเสียงปรบมือให้เยาวชน มาก
ครับผม
บอกเลยได้ว่า ในอดีตใช้เหล็กทั้งท่อนครับเหมือนเดิมครับเราเอามาไม่ได้ครับมันหนักเกินครับเราก็เลยใช้เป็นอาวุธจำลองครับ
ครับ จริงๆเรามีครับเรามีง้าวที่เป็นเหล็ก
ใช่ ใช่ครับ
ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ
แต่ว่าคนที่เล่นล่าสุดแขนหายไปข้างหนึ่งแล้วครับใช่ ก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
รอเล่นครับรอเล่นนะครับไม่อยากให้เครียดไงเพราะเพราะว่าเล่นกระบี่กระบองบางท่านอาจจะเครียด
ครับผม
นะครับเพราะว่ามีการตีกัน
จริงๆแล้วเราใส่
นะครับ ชุดหนังอยู่ข้างในอ่ะ
ชุดหนังนะครับเป็นโล่ปกป้องอกนะฮะ
เป็นหนัง ใช่เป็นหนังแท้ๆเลยครับ
หนัง หนังแท้นะหนัง
หนังหนังเราเนี่ยแหละ นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยครับที่เด็กๆเล่นกันเนี่ยครับก็มีได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับถึงนะครับจะสามารถมาแสดงได้ทำการโชว์ให้กับท่านผู้ชมรับชมได้
ใช่ครับผม ใช่ครับ อย่าง อย่างที่บอกไปครับคู่แรกเห็นไหมครับน้องเทนกับน้อง
ครับ
ชื่ออะไรนะม่อนเออน้องเทนกับน้องม่อนนะครับผม <laughs> ลืมชื่อลูกศิษย์นะครับก็อย่างน้อยครับฝึกงานฝึกซ้อมต้องสักประมาณสามเดือนกว่าจะได้ครบทุกอย่างนำมาแสดงได้
ม่อน เออ ลืมชื่อลูกศิษย์ซะแล้ว ครับ ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งเด็กๆชุดนี้ครับผมในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับผมก็จะไปทำการแข่งขันนะครับมหกรรมกีฬาไทย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับกรมพละศึกษานอกกรุงเทพ
อ่า
ครั้งที่ สิบแปด นะครับ
แข่งที่นอร์ทกรุงเทพสะพานใหม่
นอร์ทกรุงเทพสะพานใหม่ครับผม
อ่าครับผม
ซึ่งไม่ได้มีแค่กระบี่กระบองนะครับก็จะมีเรื่องของกีฬาไทยแย้ลงรูตะกร้อลอดบ่วง
ใช่ครับ อ่าฮะ
วิ่งอะไรต่างๆเยอะไปหมดครับผมชักกระเยอะนู่นนี่นั่น
ใช่ครับที่เป็นกีฬาไทย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งมหกรรมกีฬาที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไว้ไม่ใช่เพียงแค่กีฬาต่อสู้ครับผม
ใช่ครับ ครับผม
เพราะว่าปัจจุบันก็เด็กๆจะอยู่กับเรื่องของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มากกว่าการออกไปเล่นกีฬาแบบนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ผมคนนึงอะครับก็จะไม่คงไม่ชวนว่าเอ้ยเราไปเล่นแย้ลงรูกันจันยุทธอย่างนี้ก็คงไม่ใช่เฮ้ยเรามาสองคนเพื่อนกันอยู่กันสองคนเราชักกระเยอะกันดีกว่าแบบนี้ก็คงจะไม่มี
เออ ครับ
นะครับซึ่งทาง กรมพละศึกษาและน้องกรุงเทพครับก็ได้จัดมหกรรมดีๆนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
เราก็จะส่งทีมนักกีฬาของเราครับผมไปร่วมทำการแข่งขันด้วยก็อยากให้ทุกท่านส่งแรงใจแรงเชียร์ครับสามารถติดตามไลฟ์สดได้นะครับ
ครับส่งกำลังใจครับให้พวกเราด้วยการปรบมือตรงนี้ก็ยังดีฮะใช่ไหมฮะ
ได้ครับผมขอขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาของเราหน่อยครับผมโอ้โหชื่นใจแล้ว
ตอนนี้นักกีฬาบอกผมพร้อมสู้แล้วฮะ
ใช่ครับ
ขอขอแข่งพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> พักบ้างลูก นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับเมื่อวานเราไปแข่งมานะน้องไปแข่งวันนี้ผมกูยุทธก็เฮ้ยผมกูก้าดิผมกูก้ากับกูยุทธนะครับก็ไปแข่งมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วกลับมาก็มาที่นี่เลย
ครับผมผมว่า ครับ ใช่จริงๆเนี่ยจะแข่งห้าอาวุธอย่างที่บอกไปแต่
ใช่ครับ เล่นไม่ไหวเหนื่อย หลอกหลอกแต่ติดงานที่นี่
ครับคือเราอ่ะอยากจะนะครับมาเล่นให้ทุกท่านดูด้วย
ก็เลย ใช่ครับ
ก็เลยลงแค่สองอาวุธนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าลงห้าอาวุธตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝึก
ใช่น่าจะยังแข่งอยู่
ใช่อยากจะนะครับนำกีฬากระบี่กระบองมาให้ทุกท่านดูนะครับว่าเป็นยังไง
ใช่ครับผม
นะครับเอาละครับสัญญาณการต่อสู้ของพองเงา มาดูกันว่าของยาวๆเนี่ยเขามันจะตีกันยังไง
ไอเสื้อ